โอ้มันมาเสียให้มันด่าดีดี
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แม่งเสียงก็หาย
กี่หน้าซูมเนาะคันรถนี้มาก่อนแล้วรถนู้นมา
ลืมไง อย่า
มั่วยิ่งไป
คนแก่แน่เลยนะ
ครับ เป้
<laughs> มันหันมามอง <laughs> แล้วก็ยิ้มแม่
ได้มาจ่ายกูแล้วแล้ว หน้าหน้าขาหักแน่เลยแก ยังไม่ลุกเลยนั่งอยู่กับที่
คนแก่เนี่ยแหละ
ใช่ครับคนมีอายุใช่
น่าจะเจ็บมากอะดังดังเข้าไปในร้านเลยดังปั้ง
ฮะ
ดังเข้าไปข้างในร้านเลย
ดังเข้าไปถึงในร้านเลยครับ
พี่ก็เคย
มอเตอร์ไซค์หรือเปล่าชนกันเหรอมอเตอร์ไซค์ชนกัน
ชนเหรอ
ครับใช่ครับ
เหรอคะ
ใครผิดใครใครยังไงอ่ะ
ยังไม่รู้เลยครับ
ไม่ทันได้ดูวิ่งออกมาก็รถมอเตอร์ไซค์ทับป้านี่อยู่แล้วทับคน
ป้าเหรอ ตกคนแก่แล้วเหรอ
ครับ
น่าจะมีอายุ
หมายถึงแกเดินข้ามถนนแล้วมอเตอร์ไซค์
ไม่รถ
ไม่แกขับมาเหมือนกัน ชนกับวัยรุ่น
น้องผู้เห็นเหตุการณ์ใช่ไหมครับไหนน้องน้องช่วยสัมภาษณ์หน่อยว่าเป็นยังไงครับ
ไปครับผมมั่ว
<laughs> เดี๋ยวพี่จะออก
ไม่ทำงานไม่ทำงานบอก
ผมมั่วผมเออ
ไม่ทำงานแต่เดี๋ยวเฮียได้ออกมาดึงหู
เดี๋ยวออกมามัก
ผม ผมออกมาอู้
น้องเขาทำอะไรกันล่ะ
รถชนครับ
เกิดนะ
เขาคงถ่ายหนังกัน
จริงเหรอน้องดาราของเรามาเลย อ๋อ อ๋อ
โอ้มือหัก โอ้โหเสียงน่าจะขาดว่ะ
ไม่เจ็บมากแต่ว่าเจ็บแขนเนาะ
คู่กรณีอ่ะ
ไหนแล้ว
ตำรวจเรียกไปแล้วมั้ง
ตำรวจเรียกไปแล้ว
น้องเสื้อม่วงนั่นเหรอ
ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
น่าทำน่าหาหาเรื่องอะไรสักอย่าง หาเรื่องให้ได้ถ่ายในเรื่องส่งไปเรื่องจริงผ่านจอไม่ได้ห้าพัน
เนี่ยนี่เนาะส่งตรงนี้เนาะ
เออ เราหาเรื่องอะไรสักอย่าง แบบเราติดตามสักนิด
อุบัติเหตุ อุบัติเหตุตรงเนี้ยเนาะ
ช่วงช่วงโค้งนี้ช่วงตรงนี้
เออแบบว่าตรงนี้แบบว่าเกิดเหตุการณ์บ่อยไฟแดงไม่สำคัญแล้ว
เออ เออ
ไอ้ยาเนี่ยได้ราวห้าพัน
เทศบาลเมืองหาดใหญ่ว่าไปเลย วงเล็บ
แต่ว่าเบอร์ไอ้พวกนู้นเบอร์มันเดินก็ไปถ่ายหมดเลยเลย
จาก แล้วเราก็ไปถ่ายเหมือนกัน เขาห้าพันบาท
ไฟแดงครับไฟแดงไม่มีความหมายครับ
จากแยกนี้ ใช่ ออกกันมาหมด
ตำรวจก็นั่งในป้อมเฉยๆครับเรื่องจริงผ่านจอ
แยกหลักกลางเมืองใช่ <laughs> ดูโดนรถแต่งกันแล้ว เปลี่ยนกรอบเป็นอะไรแต่งแล้วด้วยปล่อยเลย
น่าสงสารว่ะ